ไหนดูซิวาดรูปอะไรครับ
Santa Claus
ว้าว Santa Claus มาดูของเคนหน่อยสิ
นี่
อือหื
นี่คือดวงจันทร์นี่คือ
อ
Santa Claus
น้องเคนเป็นเด็กตลก โอ้โห เดี๋ยวนี้มีการเปิด YouTube การสอนวาดรูปและวาดตามซะด้วย ไหนดูซิวาดรูปอะไรครับ
Santa Claus
ว้าว Santa Claus มาดูของเคนหน่อยสิ ต้นฉบับเป็นแบบนี้นะ ของเคนเป็น เอ้ย ทำไมเหมือนน่ะ เหมือนกันเลย เอ้ย เหมือนกันเลยอะ สุดยอด เนี่ยมีพรสวรรค์นะเนี่ย
เส้นหนึ่งเล็กๆเหรอ้
ใช้ได
ชูบ
คนสอนเก่งหรือว่าคนเรียนเก่งเนี่ย พี่เคน โอ้โห กำลังตั้งใจมากครับ แล้วเดี๋ยววาดเสร็จแล้วจะลงสีด้วยไหมครับ
เติมลง
ไม่ลงหรอครับ
ลง
แม่ช่วยลงสีให้ได้นะ
โอเค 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 ไม่ลงทั้งหมดเลยนะ
โอเค เป็นคนเคนเป็นคนวาดแม่เป็นคนระบายนะ อือหือ
ถ้าถ้าเคนไม่ตั้งใจก็คือทำไม่ได้
อ่า แสดงว่าตอนนี้ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจครับ
ตั้งใจอยู่ครับ
ตั้งใจอยู่นะครับ อ๋อมีพอส มีพอส <laughs> ว่าตามไม่ทันเหรอลูก
เออใช่ค่ะแม่ช่วยว่าต่อจริงดิฉันถ่ายให้
ไม่เป็นไร ไม่เอา
ว่าต่อ
แม่มีหน้าที่ระบายสี เคนมีหน้าที่วาด ไหนตรงไหนไม่ทันก็ถอยหลังได้
ก็เพราะว่าแม่แวะให้เคนคุยอ่ะ
อืม โอ้แม่ชวนเคนคุยเหรอ ขอโทษนะครับ โห เสียสมาธิเลย อ่ะ ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวจะถ่ายแบบเงียบๆ โอเค
โอเค
โอเค start ลองเช็คดูว่าตรงนี้เราวาดเหมือนยัง ขาจะวาดพอไหมเนี่ย
อ๋อ เยอะ นี่ไง
อืมเหลือพื้นที่อยู่ใช่ไหม
ใช่ ฉันว่าพระอาทิตย์ระหว่างรอเขาดีกว่า ชุบ
เอาเข็มขัดเขาเสร็จแล้วนะ เขาจะเริ่มบรรทัดไปแล้วนะ
นี่พระจันทร์นี่พระจันทร์
อ้าว ไหนบอกว่ารูปพระอาทิตย์
ฉันว่าพระอาทิตย์ระหว่างรอเขาดีกว่า
อ่า ใช่ คล้ายๆแบบนั้นแหละ That's right. Good. อ่าแขนวาดทันไหม Pause ไว้ก่อน อ่า pause โอเค อ่าดูตาม ถ้าใครอยากวาดรูปน่ารักน่ารักแบบน้องเคน ก็สามารถกดเข้าไปดูที่ YouTube ช่องฝน Art and Paint ได้เลยนะคะ ในนั้นเขามีรูปน่ารักน่ารักให้วาดตามเยอะแยะเลยล่ะค่ะ เขาวาดเสร็จแล้วเหรอครับ
ใช่ครับแค่แค่นั้น
ว้าวไหนขอดูผลงานหน่อย
นี่
อือหื
นี่คือดวงจันทร์นี่คือเซนต์คลอส
อ อ่ะไหนตอนแรกบอกว่าจะวาดพระอาทิตย์ เปลี่ยนเป็นดวงจันทร์แล้วเหรอ
ใช่เพราะว่า เออเซนต์คลอสมันมาตอนดวงจันทร์มา
อ่า ถูกต้อง เขามาตอนกลางคืนใช่ไหม โอเค เดี๋ยวแม่ช่วยระบายสีให้นะครับ
ครับเดี๋ยวขึ้นถ่ายเดี๋ยวขึ้นถ่ายครับ
ระหว่างที่แม่บีช่วยระบายสี น้องเคนก็วาดการ์ตูนเพิ่มอีกหนึ่งตัว
ตอนนี้นะครับเราก็ได้วาดรูปอมังอัสแล้วก็เซนคอร์แล้วก็ระบายสีอมังอัสกับเซนคอร์เสร็จเรียบร้อย
ขอชมผลงานหน่อยครับ ว้าว สวยจัง เอ้ย แม่ว่าขาดอะไรไปอย่างหนึ่งนะ
อะไร
นี่ไง
เออจริงด้วย
ฮะ มันคืออะไรอ่ะ นึกว่าไข่ดาว
ดวงจันทร์
<laughs> เลือกสีก่อน ดวงจันทร์สีอะไรคะ
เหลือง
สีชมพูป่ะ
ไม่ใช่
อ่า สีส้มมั้ง
ไม่ใช่สีเนื้อกับสีเหลือง
อ่าสีเหลืองกับสีเหลือง โอเค
สีเนื้อสีเหลือง
สีเนื้อกับสีเหลืองเหรอ
ใช่ สีเหลืองค่อยระบายท้ายๆ
อืม สีเนื้อเหรอ
ไม่ระ
ดวงจันทร์อ่ะนะ
ใช่
มันก็จะเหมือนหน้าของซานตาคลอสเลยนะ
ใช่ไง
ใช่ไหมครับ
ดวงจันทร์มันต้องเป็นแบบนี้
อืม อย่างนี้นี่เอง
เออ
โอ้โห
ค่อยไปเก็บ
เดี๋ยวค่อยเก็บเดี๋ยวค่อยเก็บ
ไม่รู้มันชอบหล่น
มันกลิ้งนะ เออ จะหล่นจะหล่นจะ เอามันมาขั้นไว้ตรง นาฬิกาดีไหมอ๋อ ตั้งอย่างนั้นก็ได้ โอ้โหอยู่นะเราเลยขอชอบชอบ จันเหรอ อาจารย์ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรนะครับ
มูน
สะกดได้ไหมครับ
มี
ฮะ มี
มี
<laughs> มี ตัวอะไรอะ อักษรตัวที่เท่าไหร่แล้วมีเนี่ย ฮะ <laughs> อ้าวระวังตกเก้าอี้ด้วย มูนสะกดยังไงนะครับ
มี
ฮะ M อะไร M อะไร รู้เปล่า Teacher สอนยังครับ
ยัง
M double O N
Moon
Moon แล้วพระอาทิตย์อะครับ
Sun
Sun สะกดยังไงคะ
Sunlight S U N Sun
โอ้โห ทำไม Sun รู้แต่ Moon ไม่รู้นะ พระจันทร์ดวงใหญ่นี่ก็เปลืองสีเหมือนกันนะครับ ใช่ไหม
ใช่
อืม ไอ้ยะมีเป็นที่ไว้ให้สีเหลืองตรงกลางด้วยเหรอ เฮ้ย มาเดินผ่าน มาตด มาตดใส่กล้องได้ยังไงเนี่ย เดี๋ยวมันต้องออกสื่อนะ ทุกคนคะ มาตดใส่กล้องค่ะ ตายละอายจัง <laughs> พี่เคน
เรียบร้อยเสร็จแล้วครับ
ไหนครับ
ออกสีเหลืองๆด้วยครับ
โอ้โห พระจันทร์ออกสีเหลืองๆ มีไฮลงไฮไลท์ด้วยนะ ไหนขอดูผลงานแบบชัดๆ อือหือ
ขอวาดรูปบ้านเพิ่มนะครับขอวาด
ฮ่าฮ่าฮ่า
ขอทำรูปบ้าน
ขอเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ โอเคเดี๋ยวให้เวลาพี่เคน
ขอวาดรูป
search
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
วาดรูปบ้านนะ โอเค ต้องดูแบบด้วยเหรอลูก
ใช่
รูปบ้านเคนก็วาดเป็นอยู่แล้วนี่เหรอ เสียงอะไรอะลูก
ไม่รู้
โอ้ my god ไม่รู้ว่าเสียงเข้ามาในกล้องมากแค่ไหนอะนะ
โอ้ไม่
แต่ว่าที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็ได้ยินค่อนข้างชัด เสียงมาแบบว่านึกว่าช้างร้องเลยทีเดียว ปรดอย่างนี้เลยนะ
วาดรูปไอติมมันดีดีกว่าแค่ดูแบบก็รู้แล้ว
โอเควาดรูปไอติมนะคะ เพิ่มเติมนะ โอ้ซันตาคลอสมาแจกไอติมเหรอครับ ใช่ป่ะ
ใช่
โอเค เดี๋ยวมารอดูนะ
ไอติมแบบนี้ ถ่ายคลิปด้วย
ไหนตัวอย่างนะตัวอย่าง
นี่
โอเคอ่ะ ต้องกด play ไหม
ไม่
ไม่ต้องดูแค่นั้นวาดได้เลยใช่ไหมครับ อ่ะ พี่เคนจะวาดรูปไอติมนะ เพราะว่าซันตาคลอสจะมา แจกไอติม
แล้วก็มีตัวอมองอัสมาขโมยไอติมไป
ใช่ป่ะ อะไรอะลูก วาดอะไรเพิ่มตรง Among Us นะครับ
อมังอัสสีชมพูกดปุ่ม
กดปุ่ม emergency เหรอ ใช่ป่ะ
ใช่ ใช่
อือหือ อ่ะ ขอดูการวาดไอติมหน่อยนะครับ
ช่วยหยิบสีชมพูนะครับ
อ่าหัวใจเป็นสีชมพู มีความรักกันสิใช่ไหม อันน่ะ ตกลงเลือกได้ยังว่าไอติมรสอะไรอะ
อืมช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตเหรอ
ไม่ใช่ทุเรียน
ทุเรียนอ่ะสีเหลืองทุเรียนได้โอเค เอารอดูผลงานชิ้นสุดท้ายอยู่นะ
อืมใช่ได้เลย
โอเค เฮ้ยสีดำเหรอ
ใช่
สีดำทำอะไร
โอ้โหไม่รู้เรื่องเลย
อะไรล่ะ ไม่ต้องวาด
ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่ต้องวาดกรอบก็ได้วาดกรอบทำไมเยอะแยะ
โอเค ต้องสีดำโอเค
เริ่มเริ่มอะไรยังไงไม่รู้ด้วยเลยเนี่ย
เริ่ม
อ่ะรู้แล้วถ้าขึ้นมาอย่างนี้ก็รู้แล้วว่าเป็น Among Us ใช่ไหมล่ะ อือหือ Among Us Among Us ร้องไห้เหรอ ใช่เหรอคะ
ใช่ ใช่
โอ้โหน้ำตาเป็นสีฟ้าซะด้วย ในแบบมีกี่ตัวครับ ในแบบมีกี่ตัว
หนึ่ง
สี่ตัวแล้วเคนจะวาดกี่ตัวครับ
สอง
สองเพราะว่าอะไร
เพราะว่าคิดว่าได้แค่สองตัว
พื้นที่ไม่พอ
ใช่
กำลังดูอย่างตั้งใจ ทำไมปากต้องเป็นอย่างนั้นด้วย
เป็นเท่ากัน
อ่าถ้าตั้งใจใช่ไหมโอเค เด็กๆหลายๆคนก็เป็นเหมือนเคนนะเวลาตั้งใจปากจะยื่นออกมา <laughs> ยิ่งตั้งใจมากนะโอ้ยิ่งยื่นมากเลยอะ ถึงไหนแล้วครับ
ใกล้เสร็จ เสร็จตัวนึงแล้วนี่ไง
อ่ะไม่มีสีเหรอลูก
ไม่มี
อืม เป็น Among Us ตัวสีขาวเหรอครับ
ใช่
โอเค
แล้วก็ ตัวหนึ่งคือตัว
อือหืออือหือโอ้อีกตัวหนึ่งสีเหลืองเลยเหรอ แทบจะมองไม่เห็นเลยทีเดียว สงสัยสีเหลืองจะเป็น The Imposter
อ๋อ
<laughs> ใช่ป่ะ
ไม่ใช
มันอาจจะต้องพรางตัวไง
่
ตัวมันเลยสีเหลือง ให้ตัวอื่นมองไม่เห็น ลูกเรือตัวอื่นก็ หามันไม่เจอ The Imposter แปลว่าอะไรนะ จำได้ไหม Imposter แปลว่าอะไรนะครับ เพราะการเคยบอกแล้วนี่
ฆาตกร
ฮะ
นักสืบ
นักอะไร หลอกอะไร
นักหลอกลวง
นักหลอกลวง ต้มตุ๋นหลอกลวง
มันกำลังยิ้มอยู่
อ่าไหน เพิ่งเคยเห็นเนี่ย Among Us ยิ้มเนี่ย
เขากำลังเสียใจที่สีชมพูที่ตัวนี้ร้องไห้
เหรออ๋อเขาเห็นใจกันนะ เห็นเพื่อนเสียใจก็เสียใจตาม
จริงๆเขาคือ จริงๆเขาคือ impostor แต่ว่าเห็นตัวนี้ร้องไห้ก็เลยไม่ฆ่า
อ๋อเหรอโอ้โหใจดีนะเป็น impostor ที่ใจอ่อนใช่ไหม ยังไม่เสร็จเหรอลูก
ใช่ครับ เขากำลัง จะยื่นน้ำให้ตัวสีชมพูและสีชมพู
ยื่นน้ำให้ตัวสีชมพูด้วย อืม มีน้ำใจจ้ะ
และสีชม พูครับ นี่
ไหนเสร็จหรือยัง
โอ้โห เต็มเต็มเลยครับมือแล้ว
อ๋อ ไหนครับ
แต่มือแล้ว
ไหนครับ โชว์มือ โชว์มือ
ว้า
อ๋อ น้องเคนขอตัวไปล้างมือก่อนนะครับ อ่า ถึงแม้ว่าน้องเคนจะมือเลอะจากการระบายสีก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เพราะว่าสีที่น้องเคนใช้เนี่ย เป็นแบบล้างออกได้ Baby Rule Washable Markers อันเนี้ยแม่บีแนะนำเลยนะ ไปลองหาซื้อกันได้ เลอะเสื้อผ้าก็ซักออกนะ เลอะมือ เลอะโต๊ะ เลอะผนัง ก็ล้างออกได้ เช็ดออกได้ ตอนนี้มาดูผลงานของน้องเคนกันดีกว่า นี่ผลงานชิ้น โบแดง <laughs> ฮ่า เกิดจากการที่อยู่ดีๆน้องเคนก็ ขอหยิบ iPad มาดู การสอนวิธีการวาดรูป อ่ะ แม่บิ๊กก็เสิร์ชให้ ปรากฏว่าน้องเคนเลือกที่จะวาดรูปซานตาคลอส ส่วน Among Us นั้นน้องเคนวาดเป็นอยู่แล้ว ก็วาดเองได้เลยไม่ต้องดูแบบ แล้วก็ดูอะไรเพิ่มเติมครับ ไอศครีมมาดูแบบไอศครีมเพิ่มเติมนะ อ๋อหอย
แล้วก็จะว่าอะไรมะ
เดี๋ยวจะไว้วาดอะไรต่อเหรอครับ
สีน้ำตาลอยู่ไหนนะเนี่ย
อยู่ไหนนะเนี่ยจะวาดอะไรต่อนะ เดี๋ยวมารอชมนะครับ
ไม่เคย ครับ
และนี่ก็คือผลงานวาดรูปฝีมือน้องเคนในวันนี้ทั้งหมดค่ะ เด็กๆอย่าลืมใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์กันด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชม และหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปวิดีโอในช่อง Kenji Channel ของน้องเคนนะคะ บ๊ายบาย